อันนี้ขั้นเกลือแล้ว
เออพอดีระเบิด
เปิดคลิปเลย
สวัสดีครับ
มีแต่ไม่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ มื่อนี้เซียนกวาง
อันนี้เส้นอดครับ
กับเชฟโอ๊ตมิดลินเนาะ
เสือ
อันนี้คลิป
เบิ้งเสียครับจ้าเสริมฟาร์มมีแล้วครับ
อ๋อตาเสือฟาร์มครับตาเสือฟาร์มตาเสือฟาร์ม
ตาเสริมฟาร์มเนี่ยมีเมนูตลอด
อันนี้คลิ ปต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราไปเบิ่ง
แมน ไปเบิ่งฟาร์มหอย
ฟาร์มหอย
ครับผมฟาร์มหอยหอยปังนะครับ
นี่ครับ
นี่เบิ้งครับจกหัวออกมาแล้ว
หลังไปบ้าง
อ้วนครับยังไง
หลังจากที่เราไปเบิ่งวิธีเลี้ยงแล้วก็ไปมองคนขายเนาะเขาซื้อมา
ครับ
กินน้ำแล้วก็เข้าไปปล่อย
จกหัวเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ยังบอก
โอ
โอ้ยเท้ให้เบิ้งเลย
ยตัวล้วนนี่ตัวล้วนครับ
หัว
ครับต่อไปครับต่อไปครับ
แน่นๆเลยครับแน่นๆ
เอาไปพ่อขายเอาตายหน่อยตายหน่อยยัง
แน่นๆเน้นๆครับ เอาออกไว้แล้ว
โอเค
ก่อนจะก้อยครับอันนี้ก้อยแบบขั้นมดแดง
พอดี เจ้าของซองนี่ไปซื้อของมาเลยบริษัทตอนตกครับ
ครับอ้วนครับอ้วนครับนี่ครับน้อง
อันนี้ครับ
ครับอ้วนครับ
นี่คือลวกเอา
แต่เป็นสมัยกินดิบเนาะสมัยกินเนาะ
โอ้ย
อันนี้เอาให้กินได้กินส้มป่ะ
โอ้ยโอ้ย
คนยังโอ้ย
กินสู้เขากินสู้เขากินสู้เขา
สุกไหนนี่
ว่าเขาต้องเฮ็ดจึงตามหลักอนามัยเนี่ย
ยัง เรื่องเพื่อนเนี่ยเราตายไปบางหันอด
ขั้นมดแดง
เนาะยัง
ว่าเอาสู้กินสู้กินสู้
สุกไหน
ตะกี้
ฮะ
หอยปัง
จุ่มนั้นนายก็เป็นเด็กน้อยก็เอาเสื้อแง่เสื้อห้อนมดแดง
ขั้นมดแดงขั้นมดแดงเลย
ตำแก้วประเดี๋ยวจบ
ที่กินทุกวันไหนกิน
ประหยัดไป
แล้ว
ทุกวันเลย
สุกๆเลย
โอ้
เฮ้ยสุกเลย
ไปเลี้ยงงอท่องอัน
เข้าไป
เฮ้ยกินสุกนะ
คันใบมะโรดประจำนึง
ว่า ไฟจะกินดิบกันแบ่งไว้จังหน่อย
มันกรึบๆดีเลย
สู้เลยวะดูเอา
ครับนี่ครับ
เอาเลย
หอยปังอย่างนี้ต้องกินดิบนะ มันสิแซ่บ
เห็นว่า
ถ้าลวกมันหยาบมันลวก
เขาไม่ได้กินหลายเขาไม่ได้กินหลายซิมเลยหน่อย กรอบป่ะ
กึ
คุณฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียง
ดๆเลยแหละ
มาเทใส่หนักล้างกะละมังนะเห็นบ่เอ้ยนะ
ลองมา
บอก
นี่บะ
สู้ได้กูเลย
เอาอุตส่าห์
นี่อันนี้เขาต้มกินกับตำฮุงบ่ หรือว่าต้มขี้มัน
อันนี้
อ๋อขี้มัน
นี่ที่เอาขี่มันนะ
เอาเข้ามามาเทแม่
พี่อาหารเนี่ย
น้ำลงจัง
ครับนี่เขาเอาหัวมาแต่นี่หัวดิบ
จุดเดียว
ก้อยใครจะกินดิบก็
เกิดคนมาหมูต้มแบบนี้
ตามสะดวกเนาะ ใครจะกินสุกจะไปขัวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยู่ในห้องอยู่ในห้องเดี๋ยวไปเอา
เมนูเดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนการปรุงได้ป่ะเนี่ย
พอปะเออมันตูม
บอก
ไม่ออกว่ะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ครับหนึ่งเขาไปปิ้งโกไปก็ต้องโชว์นะ
พี่กบตำทั่วครับอันนี้อ้อมอันนี้แล้ว
โชว์เลย
นี่มันยังไม่สุกดีหรอมันออกมาอยู่แต่มันออกมา
โอ้กบครับกบหน้าเลย
ทุกบดีมั้ง
กบหน้ากบหน้า อ๋อ ครับเนื้อกินมันนี้เขากินบ้านๆนะครับ กินเนื้อกินยังมาขึ้นนี่ก็เต็มที่มันได้กินของบ้านๆปิ้งกบ
เอาพวกกัน
ออกมาทำนี้
หอมๆ
มันได้ทำนี้ละออกมานะ
เออ
ทำนั้นละ
เออ หมดแล้วเนี่ย
แล้วมันเบิดแล้วเบิดออกมาทำนั้นละ
คิ้วออก
นี่อุ้ย
คิ้วออก
นี่
เนี่ยขี่มันไหนกิน
นี่ครับของแท้ครับข
ผู้เฒ่ามันมาแซ่บมันมา
วดแซ่บกึดๆเลยครับ
มันจะบ่คือ
โอ้แล้วพอเส้นเย็นวะ
มันสิคนละอย่างกับนี่เนาะ คนละอย่างกับไอ้หอยเชอรี่เนาะ
พอเส้นเย็นวะ
มันเย็นก่อนวะ
โอ้ว่าไปเส้นเย็นก็
มันบอกว่า
หมดแล้วมันก็เฮ้ยทุกครั้ง ต้มเยอะ
เพราะว่าเขาซื้อมาว่าเป็น10 โลเนาะส่วนที่เขาแบ่งไปปล่อยลงหนอง
ลองผมว่าแล้ว
แม่น
ไปเบิ่งอีกคลิปนึงครับคลิปปล่อยลงหนองสาเขา
นั่นไอ้วัดออกอยู่
ต่อไป
ว่าบางอัน
ถ้ามัน
อันนี้สุก
ใหญ่มันขยายแพร่พันธุ์ดี
เพราะอัน ไหนมันบ่ออกเขาก็แยกออก
ใครสนใจติดต่อครับนาสมโพธินะครับ
มันบอก
นาสมโพธิอยู่บ้านหนองไร
เยอะไม่ใช่
เมืองแหลมทองสัสคันกาฬสินธุ์ครับผม เดี๋ยวเขาติดตามต่อไปว่า
ตอนนี้เขาจะบอก
เขาปล่อยลูกน้องสิใหญ่ดีป่ะสิแพร่พันธุ์ดีป่ะครับนี่ เขาก่อยหอยเขาขาไอ้มดแดงครับผม
หอยปลังหอยปลัง
โอ้นี่ละแจ๋ว
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอากล้องเลยเอา YouTube เลย
ครับยูทูบครับ
ไอ้ทุกบอก
อันเมื่อนี้มาเงื่อนไปยังเงินครับ
เจ้าของ
โอ้
อันนี้เจ้าของฟาร์มมดสม
เจ้าของฟาร์มครับเจ้าของ
เจ้าฟาร์ม ฟาร์มหมดฟาร์มหมด
ฟาร์มมดสม
ฟาร์มมดเนาะ
ผู้ห้างหนึ่งตัวผู้
ใส่ ต้นไหน
นี่ห้างหนึ่งนะผู้ห้างหนึ่ง
นี่ครับ เพราะว่าอยู่บ้านน่ะมันเบิดแล้ว ก็เลยมาเอาไม้นี่มาลุงเปามา
มันมีบ่หรือ มันมีบ่ล่ะมันยังบ่ล่ะถ้ามันยังห้างพ้นป่าผู้เหลือ
โอ้นี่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  นี่นี่
นี่ไม้นี่สุดยอดแล้วนี่
เออนี่ห้างนี้ได้
เอา
วางลงแล้วก็คู่เถอะ
ถึงหมดล่ะ
เอ้ยถึงแล้วเนาะ
โอ้ยขึ้นฮอดน้องพิมพ์แต่เนาะ พ่อคือเตี้ยแต่ลูกคือสูงเนาะ
มีบ่ล่ะลูก
ว่ามีมด
มี
นี่ โอ้ยบ่มี
ทางพุ่นมันย้ายพุ่นแล้วก็
ทั้งเทิงนี่สิทั้งเทิงน่ะ
นี่
ห้างบ่
มีหางมันสู
ต้องยังทางพุ่นก่อนนี่ เขามันง่ายอยู่
นะครับ ครับ
โอ้นั่นมีอยู่
เออมันย้ายพุ่น
ยังอยู่ครับ
กว้างลงได้ปะ
ตัวใดครับ
ท่านจะเอาผู้รู้จะมีพลาดมาเรื่อยๆมันออมไหมเอาแผนไหม
เอา
เป็นแผนเป็นแผน
มา อ๋อแล้ว
ของแท้เลยครับบาท
บ่ไหว
นี่โอ
นี่เอา
บ่นิ่ง
ห้อง้ไว้ห้องไว้
เอาห้อง
ห้อง
ห้องไว้ห้องไว้
ของแท้นี่ของแท้นี่
แค่เอา
เออ
เอาพอ
พอบ่พอบ่
โอ้
พ่อสำนันพ่อ
มาเอ้ยกิน ทั้งน้ำทั้งบกทั้งอะไร
พ่อครับพี่น้องครับนี่นั่น
น้องบัดนี้
ขั้นเข้าไป
เห็นมันเยอะใส่มันเยอะใส่มันเยอะ
เอาปล่อยมันเหี่ยวใส่ก่อนเด้อ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันกี่การคนออกย้ายผู้
เอาอีกเอาอีก
ย้าย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกจักครั้งหนึ่งนะ
ข้างเก่าดีแล้ว
เอามาอีก
หางกล้อง
เอาอีกไปมุมนั้นมุมนั้น
กองเข้ามากองเข้ามา นี่ล่ะพี่น้องครับบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
ของแท้ครับเนี่ยหากินยากเลยเนี่ย
ฟาร์มมดแดง
หอยบอกหอยปังได้หอยปัง
หอยปังครับหอยปังหากินยาก
หอยปังใส่มดแดง
พอรู้วันนี้น้ำส้มพ่นเหนียวเลย
นี่พี่น้องบ่ต้องนั่นเลยปล่อยมันเหี่ยวใส่บัดนี้
นี่ของแท้ครับนี่
พูดหลายห้างอยู่ดิปลูกห้างนึงปลูก
ปล่อยมันเหี่ยวใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันบ่เหี่ยวมันสิบ่สมนะครับ เพราะว่า ขวางมันนี่นั่น มันสิกัด
ต้องขอบคุณไอ้เงินนะครับเจ้าของห้าง
ครับ ฟาร์มครับฟาร์มมดแดงครับพ่อเงินพ่อเงินครับฟาร์มมดแดง
เลี้ยงกินไข่
ติดต่อได้นะครับบ้านดงไร่ครับอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ของแท้
พญเงินพญเงิน ขี่รถเข้ามารถไปอยากกินไข่มดครับช่วงเวลาไข่มดพอเพิ่นเลี้ยง
ไปครับ
มดแดง
ขั้นตอนต่อไปไป
ขั้นตอนต่อไปสิไปปรุงในบ่อ
ครับ หลังจากที่เราไปเอาใส่ไข่มดแดงเมื่อกี้เนี่ยใส่ไข่มดแดงเมื่อกี้เนี่ย
ขั้นมดแดง
เดี๋ยวมาคั่นน้ำออกเนาะ
แม่นครับ
แต่มันเหนียวใส่มีความสม
โอ้ก็มีกินข้างหน้าคนเดียว
ของแท้ของแท้หากินนะครับ สุดยอดอาหารเดี๋ยวหอยปังเนี่ย เดี๋ยวต่อไปลองติดตามครับตาเสริมฟาร์มของนาสมโพธิบ้านดงไร่กาฬสินธุ์ครับ ว่าเขาปล่อยหอยปังลงหนอง
เรื่องเราคลองทางอยู่จะไปต่อท่อใส่กันเด้อ
แข่งกันหน่อยครับกับลุง
เอ้ย
ให้ชนะว่า
เพี่เฮาเพี่เฮา
สองคนใช่ไหมสองคนเนี่ย
ย่อมย่อมย่อม
เบิ่งสภาพมื้อนั้นน่ะ
นั่งรับ
ไปน้ำขึ้นมาแต่ขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาตั้งแต่เอางู
มีเป็นตะเข้าดาวจักเม็ดนั่นวะ
ห้วยมานั่งกินข้าวผู้นึงกินข้าวจะอีกผู้นึงเฮียแล้วไอ้ไปนอน
ครับผม
ตายแล้ว
เอ้ากวาง
ครับ
เอาไปข้าวเดียวก็หมดขึ้นมา
ส่งไปจะเพี้ยนลงมากัน
เฮ้ยหมดขึ้นไหมที่กินได้หมดขึ้น
โอ้ยหมดคืนแล้วบ่โอ้ยเฮ็ดอะไรวะนี่ ฮะ
เขา
เสียแดงเสียแดงเฮ็ดอะไรหมดคือคืนเนี่ย
เออ
เสียแดง
จะกินได้บ่เนี่ยคนไทยไม่เห็นเขาเททิ้งเลย
เสียแดงขอความคิดเห็นนะ
หมดขึ้นเลย
ขอความคิดเห็นนะครับบักหอยวันให้ก้อยอยู่หมดคือขึ้นไหม
โอ้ยน้ำเลย
อันอี
ขั้นเหยียก
โอ้ยใบมะหดค่าเนี่ย
มันบ่มี
เอาเลยเราถ่ายกินดูความเป็นหัวแล้วมันต้องซอยเด้อ
ก้อยก้อยเลยนี่ก้อยเลย
ดิบแม่พยากินสุกกว่าหมูกระทะหมูกระทะหมูแรงเด้อพอดีแล้วหมูแรงแดงแดงแดง
กระทะ
แดง
เพื่อนกระทะเขาจะลาบเป็ดได้หมดเลย
ไป
โอ้ไปกินลาบเป็ด
มีธุระไหมว่าวันนี้มีธุระไหมวันนี้
มีธุระไหมไปต่อท่อช่วยหน่อย
มานี่ล่ะ
แดงแดงบ้านแห
ไปบานแหเอาปลาสวายดีกว่าเรา
บ้านแห
นองสาวหน่อย
เฮ้ย
วันนี้
เอาคอนเทนต์คอนเทนต์
มากับบ้านเดียวทนแล้ว
ส่วนพ่อใหญ่เปาอยู่มันนี่
น้องน้อยใจมาได้เลยเห็น
พอดีพอดีช่วงบ่ายจะไปต่อท่ออยู่ เข้าไปด้วยกันว่าอะไรเอ้ยมีธุระไหมวะ
ผมว่า
มีธุระบ่
ช่วงบ่ายอย่างนี้แล้วก็คือ
ได้มาเห่าเบิร์นเทศลาบปลาสวายน้ำแรงแรงล่าง
ส่วน
ลาบปลากับ
ส่วนเส้นแดงตะเวนควายเขาขี่เรือบ่วะขี่เรือไหม
ไปตะเวนควายไปที่พาไปเอาบัวมาปล่อยหนอง
โอเค
ขี่เรือเนาะ
โอเคโอเค
แม่นแม่นแต่เป็นคอยขี่เรือดีกว่าเนาะ
ขึ้นได้คน
ขึ้นได้ประมาณ 8 ถึง 10
มันเรือหลายลำแบบสามลำสี่ลำนี่กำลังนี่
อ้าวไปด้วยมาเถอะ
ขี่เรือเลยตะเวนคอยน่ะขี่เรือ
ต่อท่อกันต่อน้องกัน
โอ้ตอนท่อเสร็จก็ไป
โอ้ยน่าเที่ยง
นี่ครับโอ้ย
นั่นว่ะ
ต่อท่อก่อนรดน้ำมันละ
ท่อรดน้ำก่อน
ท่อใส่ก๊อกใส่สายยาง
วางไว้เบิ่งอยู่
นี่บังนี่พ่อเราบอกก้อยแล้วบอก
ว่าแล้วก้อยเลย
มายังเตย
ไปเบื้องก้อยเลยมา
ก้อยเลย
ไปครับเข้าในครัวครับ
ลงมาแล้วเขาหาข้าว
ก้อยก้อยฮะก้อยจะไม่ครัวบ่
เออก้อยใส่หม้อก้อยสุกก้อยเรียบร้อยแล้วยังครัว
กินไหมหอยนะกินไหมเนี่ยก้อยหอยเนี่ย วางเลย
อ่ะถือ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 ซิบเลยบ่
วางไปเนี่ย
ได้ไปเลยกรอบ
กรอบจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับมดแดง
ไป นะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ลวก
โอ้เอาบ่ได้
โอ้เดี๋ยวกินมันผู้ใดเลยกุ้งก็มี
โอ้ยังไง
ไปจะก้อยไปเรื่องก้อยบ่เรื่องก้อยบ่
ตาเสริมฟาร์ม
ไปก้อยไปก้อย
เดี๋ยวจะเป็นจัดการเอง
เอาเดี๋ยวก่อนสิท่านพักรอครับผมโอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปไปเดี๋ยวพ่อไปครับจุ๊บไหนหอมเลย
แต่ว่ามือบอกว่ามัน
เฮ้ยอาบน้ำมาเหรอเก่งมากเลยลูกสาวพ่อเก่งเลยเฮ้ยกินมาม่าแล้วเหรอ
เงี้ยเลย
มันนอกกินมาม่าอีกเหรอ
เมื่อแรกเลยเนี่ย
ขออนุญาตขออนุญาต
30นะซ้อม
เฮ้ยกูได้บุงเฮ้ยเชฟเบื้องว่ะ
มือมาว่ามานั่ง
เชฟเบื้องว่ะ
ถ้ากับข้าวหนาว
ขออนุญาตครับทานผักก็ได้พี่น้องเฮาเฮ็ดแบบสดๆเลยครับ
ผักใส่เดี๋ยวใส่ผักซี่เนาะ
ครับผักชีใบเลื่อย
หอมเปรย์
หอมเปียบ้านเฮาล่ะ
หอมเปรย์
ผักหอมครับ
หอม
อ้าวโยนลงไปพี่น้องของที่เสียบนะมันต้องโยนลงไปนะ
มีบ่ผักมีบ่ต้นหอมมีบ่ต้นหอม
โอ้นี่ยังมีอีกอ้าวใส่ลงไปพี่น้อง
หอมผักชี
หอมผักชีเสร็จปุ๊บแล้วก็
ข้าวคั่วพริกคั่ว
เดี๋ยวดูแลพ่อแม่
ปรุงเลยปรุงเลย
บักนาวได้บ่เนี่ยบักนาวก็ต้องเสริมนิดนึงนะครับ เพราะว่ามดแดง
ต้นหอมเอาบ่ต้นหอมสิบ่ต้นหอมจะมีพ่อบ่
นะ
บ่เด้อ
พอแล้ว
โอเคโอเค
จึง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 ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพริกคั่ว
พริกคั่วอยู่ไหนครับ
ปลาแดกเส้นน้อยบ่ปลาแดก
ปลาแดกก็ต้องใส่ครับ มันขาดไม่ได้ครับ
ปลาแดกเพื่อครับขาดไปเฮ้ยปลาแดกแล้วหรอเปล่า
อันนี้ปลาร้าเอื้องตำแซ่บครับผม
ครับขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้นี่
ขาดไม่ได้เลย อันนี้เพิ่นแบ่งใส่ขวดมาให้ซื้อๆได้ครับ
นี่เขาค่อยๆค่อยๆกินเอง
ใช่ครับ
เขาเลยเอาใส่ขวดน้ำ
เอื้องตำแซ่บใครอยากชิมนะไปชิมได้เลยครับ
ใส่พริกเข้าไป
ข้าวคั่วพี่น้อง
คั่วไหมต้องคั่วไหมให้หอมคั่วไหม
ข้าวคั่วนี่ตำเองเลยนะครับตำเองกับมือเนี่ยครับแม่เฒ่าตำแม่เฒ่าตำเองกับมือเลยครับ
เพิ่มเติมด้วยน้ำปลาแดก
ผงนัว
น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้า
ของเอื้องครับเอื้องตำแซ่บ
โอ้ย
กูมอง นี่ โอ้ยแย่เลย
ที่ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้คือผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย
อุ้ย
ขอทัพพีหน่อย ป้าเอื้อง นั่นเห็นบ่ครับ โอ้ย ป้าผมนี่รู้ใจผมที่สุดในโลกแล้ว
ก้อยหอยปังพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนี่ย หลายปีแล้ว
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้โห
หอยปังแท้ๆ ครับ เดี๋ยวต่อไปอีกบ่กี่เดือนครับ ใครสนใจครับ โทรหาน้าสมโภช
ครับ
ครับ
กระดึดกระดึดเลยนี่พี่น้องเบิ่ง
เอา
หลายมันบ่ได้พอแต่พวกจะเกี่ยวกับมือเลย
เป็นตาแซ่บ
มามามา
แจกไปได้
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้
ปังเลย
ก้อยหอยป้าป้า
น้ำลายไหล
เออ น้ำลายไหลว่ะ
ไปไปไป พร้อมเสิร์ฟ
อันนี้ลวก
มะกอก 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 มะกอกแม่อยู่ไหน เดี๋ยวเอามะกอกมาใส่
มะกอกด้วย
โอ้ย นี่เลย นี่เลยลูก
เดี๋ยวเอามะกอกมาใส่หน่อย
นี่ครับ ทีเด็ด ทีเด็ด เดี๋ยวจะหอมหอมหอมเปรี้ยว
ไฟฟ้านี่มัน
หอมเปรี้ยว
มะกอกใส่ด้วยครับ
เนี่ย
มะกอก มะกอกบ้านเฮาเลย มะกอกธรรมชาติเลย
โอ้ย มะกอกบ้านครับ
โอ้ย
กำลังสุก กำลังอันหอมพอดีเลย ว้า
ใส่มะกอกมันสุดยอดแล้วครับ
กอกจักสองหน่วยเนี่ยได้การรส
ใส่มะกอก ใส่ปลาแดก
แม่นครับ ปลาร้า มะกอก แซ่บเทบาดนี้พี่น้องเอ้ย มันจะหอมมะกอกห้วยๆ โลดดอก ว่าแล้วก็น้ำลายเหี่ย ชัดเจนเลยเนาะ
เดี๋ยวโยกไปก็ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายนี่ เดี๋ยวเราซิมซิม
เดี๋ยว ขออนุญาต ขออนุญาต
ซิมซิมซิมครับ
น้ำลายแตกแล้ว
บ่ได้ซอยบอก คือบ่ได้ซอย
ไม่ได้ซอย
โอ้โห
พี่น้องเอ้ย
เร็วเลย
เอาพี่นาที่มึงดู
ครับผม ดีครับ
ครับ
ปากว่า วางมือวาง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวผม
นะครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะ หลายปีแล้วบ่ได้กินเนี่ย ขออยากกินดิบ
ก้อยหอยปังครับ
เฮ็ดสุกอยู่
เฮ็ดสุกอยู่ ไผมักดิบกินดิบ ครับ มันก็แล้วแต่ว่าไผจะกินดิบ
ไผมักดิบกินสุก ไผมักสุกกินสุกเด้อ ในรอบหลายสิบปีครับ หอยปังเนี่ย
ครับ
แต่เขาเอาไปใส่หนองแล้ว กรอบ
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 หนึบหนับ แจ๋วเลยพี่น้อง
สุดยอด
โอเค
กวางใส่อันนี้อีก ใส่มะนาว ใส่อันนี้อีก
ใส่มะนาวแล้วก็เพิ่มเผ็ดนิดนึง
เพิ่มเผ็ดไป ข้าวคั่วไป
ปลาแดกหน่อยนึง
เอาปลาร้าลงอีกหน่อย
พอ พอ พริกนะพอ
เราขาดเหลืออะไรเราเติมได้แต่ความกรอบมันสุดยอดแล้ว
ใช่ งานกรอบ นัวแซ่บ
เดี๋ยวสิแบ่งดิบหน่อย เดี๋ยวไปขัวหน่อย เดี๋ยวรอเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟครับทีนี้
อ่ะ พอ
พร้อมเสิร์ฟ
ที่เราคั้นมดแดงหน่อยให้มันแข็งเนาะ ให้หน่วยหอยมันแข็งนะ ดับคาวเอาง่ายคือมดแดงนี่ดับคาวได้ทุกอย่างเลยครับ
สีเหี่ยว สีเหี่ยวใส่
เพราะว่าก้อยปลาเขาก็ยังคั้นมดแดงนะครับ ก้อยหอยเขาก็คั้นมดแดงกัน
โอเคครับ นี่พร้อมเสิร์ฟ ของแท้หมดเลย
พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง บัด
ตักใส่จาน เอาใส่จานที่เราแบ่งเป็นขวดครึ่งนึง
เอาบาดนี้
อืม
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาคุณอุ้ยก้อยหอยปังครับเมนูเด็ด
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วอาหารโรงแรมหรูๆสูงไปเลยครับ
นี่ล่ะพี่น้องไป
เอาสเต็กมาแหลกบ่ยอมครับไม่รู้เลย
คัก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 
ไปกินนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ
เอาใส่จานนึงเอาใส่ขวดมาเลย
ไข่ไฟดีแท้
โอ้ยของกรุบเลย
แม่นยำกึบๆเลยว่ะ
ในรอบหลายสิบปีบ่ได้กินเลย
บ่ได้กินเลย
ยำคนละกึลึกกึลึก
เดี๋ยว
ไปบัดนี้เอาไปสู่ผู้เฒ่ากินนะครับบัดนี้
ไปนี่จะขวดด้วยใช่ไหมขวดไปเลยครับขวดโอเคครับผมพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเดี๋ยวกันอันนี้เฮาก้อยแล้วเนาะก้อยหอยหอยปังนี่นี่นี่พร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวอยากสมบูรณ์เดี๋ยวเราไปซิมมาไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับยกโบนะยกโบนะสุดยอดครับผม
เส้นมะกอกอย่างดี
เนี่ยสุดยอดแล้วอาหารบ้านเฮาเนี่ยเดี๋ยวอนาคตต่อไปเนาะถ้าเฮาที่เฮาไปปล่อยลงหนองครับสำเร็จเนาะเดี๋ยวลองติดตามผลงานต่อไปครับของตาเสริมฟาร์มครับหอยปังเฮาปล่อยใส่หนองไปแล้วถ้าไม่สนใจก็อนาคตเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งสนใจก็ติดต่อน้าสมโภชครับบ้านหนองไร่
เอามาเลี้ยงเลี้ยงปล่อยเลี้ยงเพื่อกินต่อไปสิขยายออกขาย
เพื่อเลี้ยงเพื่อกินถ้ามันหลายก็สิขาย
เดี๋ยวสิหาลูกค้า
เดี๋ยวรอติดตามว่าประสิทธิผลสำเร็จส่ำใดครับผม
สนัดว่าจะ
น้าสมโภชบ้านห้วยตำบลทองอำเภอสถานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมโอ้แซ่บแซ่บแซ่บมากพี่น้อง
ไข่เลย
กินข้าวนำกันเด้อวันนี้ไม่ใช่น้อยแซ่บ
ไม่ไข่เลย
แกงหน่อไม้ก้อยหอยอ่อมกบตำถั่ว
เดี๋ยวกันนี่หาแนวเดี๋ยวมันงอยด้วยนี่
ปิ้งกบอะไรด้วยจ้าขา
มันหอยน่ะ
ไม่สมพักนี่เป็นข้ามือบ่สมพักนี่ครับบรรยากาศบรรยากาศครับปีใหม่มากินข้าวกับผู้เฒ่า
แม่ก็เห็นไข่มันขึ้น
กินข้าวห้องแบบมันแซ่บเลยเหรอ
เขามีขายเนี่ยบ้านนี้
สุดยอด
แม่
นี่ขัวสุกแล้วนี่สุกแล้วนี่
ไข่อ่อนนี่แต่ว่าไข่ในท้อง
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตได้ครับสุก
ลึกๆนะไข่บ่หอยเนี่ยแม่น
กินแล้วไปอาบน้
ขออนุญาตครับกลับความกันนะโอ้ย
ยายปั้นข้าวมาเลยพ่อ
กรุบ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 อ่ะรอเลย
ครับผมอันนี้คือ
สองจาน
หอยนะครับนั่นแหละอุ้ยหอยปังเลยเนาะก้อยแล้วเด้บัดนี้
มีเพื่อนผู้หญิงคนนึง
สดสดอันนี้ข้าวสด
สดสด
ขออนุญาตพอดีขออนุญาตกินดิบเพราะว่าไม่ได้กินโดนแล้ว
ขั้นมดแดงพี่น้องเอ้ยขอจะคำหน่อยเด้อสิซิมให้เบิ่งดอกจักทีเดียว
กระซัง กระซัง
เบิ่งมดแดงพี่น้อง
ของแท้ ของแท้ ของแท้
มันเป็นตัว
อ่ะครับผม แซ่บๆ โอ้โห สุดยอดนะ อาหารบ้านเฮาเนี่ย
เอามา
หอยปัง
ใส่
แม่เมื่อยเนี่ย ไปเดินไฟก่อน
ก้อยมดแดงครับ บักกวากเยี่ยม
อนาคตอีก 3-4 เดือน ใครสนใจติดต่อ
ติดต่อพ่อกำนันสมโพธิครับ อดีตท่านกำนันสมโพธิเนาะ ติดต่อ
บ้านยัง บ้านยังเนี่ย
บ้านดงไร่ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำบลโนนแหลมทองนะพี่น้องเด้อ ติดต่อเลยครับ
อนาคตอีก 3-4 เดือนโทรมาเด้อ
ครับ
ตอนนี้ผมไป โอ้ย โชว์ได้ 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 โอ้ น่ะ พี่น้องเก๊กฮวยนะ
ครับ ก็เห็น
โชคดีปีใหม่
โอเค
โชคดีปีใหม่นะครับ
อวยพรให้เอฟซีเนาะ
ให้เอฟซีทุกคน
เออ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ถูกหวย
ไอ้
ปัง
ในยูทูบ
นั่นแหละน้ำแข็ง
ในช่อง
ทุกช่องทาง ทุกช่องทาง
จะอัปเดตเรื่อย
ทุกช่องทาง ทุกช่องทาง
จะพยายาม
โอ้ แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ
ขอเยอะคำหนึ่งด้วยพี่น้อง
นี่ก้อยหอย อ่อมกบ โอ้ ตำถั่วใส่กุ้ง อันนี้ปิ้งก็คือบ่เห็น บ่เห็นซากนะ ปิ้งกบครับ ปิ้งกบ อุ้ย แซ่บ ไป ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตลงมือได้บ่เนี่ยครับ แซ่บๆ กันได้อพี่น้องเด้อ
นี่มันก็มีว่า